สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันอังคาร กลางสัปดาห์ช่วงกลางเดือน 12 สิงหาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับโดย เฉพาะฟุตบอลถ้วยระดับทวีปนะครับลงสนามกันเยอะมากในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลโกปา รีเบตาดอเรสนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัด 2 เป็นเกมระหว่างปาโฟสทีมลีกไซปรัสพบดินาโมเคียฟทีมลีกยูเครน ชื่อชั้นศักยภาพและประสบการณ์เวทียุโรปของปาโฟสอาจจะเป็นรองนะครับแต่ในช่วง 2-3 ปีหลังสุดพวกเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะมากนะครับและในรายการนี้รอบ 3 นัดแรกก็สามารถบุกไปชนะได้ก่อน 1-0 กุมความได้เปรียบไว้พอสมควรนะครับจุดแข็งของปาโฟสคือเรื่องของทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมนะครับและขุมกำลังที่ใช้นักเตะต่างชาติเป็นแกนหลักโดยเฉพาะชาวบราซิลนะครับในแนวรุกตรงนี้ครับทำให้เรื่องของเกมรุกรวดเร็วดุดันการเข้าทำหวังผลได้นะครับวันนี้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับเจอกับทางดินาโมเคียฟซึ่งชื่อชั้นประสบการณ์อาจจะดูดีมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มในช่วงหลังพวกเขาเป็นทีมที่มีปัญหาในการจบสกอร์พื้นที่สุดท้ายนะครับแล้วก็สมาธิเกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมองนะครับว่าเจอกันชั่วโมงนี้ปาโฟสยังมั่นใจดูไม่เป็นรองนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เคียฟบุกคมบางๆเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าปาโฟสวันนี้จะไม่แพ้พร้อมกับตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เชียร์ปาโฟสนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับเป็นเกมระหว่างฟอร์ตาเรซาทีมลีกบราซิลพบเวเลสซาฟิลทีมลีกอาร์เจนตินา วันนี้ฟอร์ตาเลซาอาจจะได้เปรียบเรื่องของความเป็นเจ้าถิ่นสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ที่คอยหนุนหลังนะครับอย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันฟอร์ตาเรซาผลงานแย่มากนะครับในลีกซีรีเอพวกเขาอยู่ท้ายตารางนะครับและถ้าเจาะลึกเรื่องของ ปัญหาภายในทีมพวกเขามีปัญหาเยอะมากนะครับเรื่องของการบริหารทีมที่มีปัญหาส่งผลต่อฟอร์มการเล่นผลลัพธ์ในสนามนะครับวันนี้เจอกับทางเวเลสซาฟิลนะครับซึ่งปกติอาจจะเป็นทีมที่เล่นนอกรังระดับทวีปค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็เกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทรงบอลวินัยการเล่นการยืนระยะชั่วโมงนี้ดูแล้วน่าไว้วางใจมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ทีมของบราซิลจำเป็นต้องเอาชนะยกแรกแบบนี้เชียร์ทางเวเลสซาฟิลเชื่อว่าจะไม่แพ้พร้อมกับบุกมาเอาผลเสมอได้เชียร์เวเลสซาฟิลนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2ถ้วยในคืนวันอังคารนี้นะครับเชียร์ปาโฟสและเวเลสซาฟิลขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ